สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีฮะ ผมหายหน้าหายตาไปหลายวันใช่ไหมครับ มีใครห่วงผมบ้างไหมฮะ ผมหายหน้าหายตาไปราวๆราวๆหนึ่งเกือบหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งอาทิตย์นี่มีใครห่วงผมบ้างไหมอะ ผมคิดอยู่ตลอดทุกวันเลยว่าต้องมีคนห่วงผมอยู่ทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่าคนต้องต้องห่วงผมทุกคนแน่นอนชัวร์ อย่าให้ผมรู้สึกว่าผมคิดผิดนะคะทุกท่าน พ่อพ่อแม่แม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเพื่อนพ้องน้องพี่ครอบครัวเจซีห่วงผมทุกคนใช่ไหมฮะ หัวเราะทำไมเขาห่วง วันนี้นะครับผมกลับมาพร้อมกับเพลงเก่า ดูหน้าผมสิครับหน้าผมมาแบบนี้ต้องเพลงเก่าอยู่แล้วฮะ เพลงเก่าพอๆกับหน้าตานั่นแหละคุณครับวันนี้ผมมากับเพลงเก่าเป็นเก่า วันนี้กลับมาพร้อมกับเพลงเก่าเพลงหนึ่งนะครับซึ่งเพลงนี้มันต้องมีอยู่แล้วสตอรี่เดี๋ยวเรามาว่ากันท้ายเพลงอะ เพลงนี้ท่านใดที่ร้องได้ก็ขอให้ร้องนะครับท่านใดที่ ร้องไม่ได้สโลแกนห้องเรานะครับท่านใดที่ร้องได้ขอให้ร้องท่านใดที่ร้องไม่ได้ให้ร้องนำ ไม่ใช่ สโลแกนห้องเรานะครับท่านใดที่ร้องได้ขอให้ร้องร้องนำผมและเพื่อนๆไปล่วงหน้าเลยท่านใดที่ร้องไม่ได้มาอยู่กับ เจ ซี ตรงนี้ตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ intro มาผมว่าร้องได้กันหลายคนถ้าเกิดว่าชื่นชอบชื่นชมชื่นชอบเพลงเก่าอยู่ผมว่าต้องร้องได้ท่านใดร้องได้เชิญทั้งเพลงนะคะท่านใดที่ร้องทั้งเพลงไม่ได้ผมขอท่อนฮุกนะครับเพลงนี้นะครับเพลงเก่ามากแต่ไม่เก่าเท่าไหร่เก่าพอไหวนะครับเทพเจ้าแห่งความระทมนะครับของคุณสุเทพวงศ์กำแหงครับ นี่หรือคน ที่ชนยกย่องประเสริฐ แต่สิ่งประเสริฐไม่เคยเข้าข้างตัวฉัน มีแต่ความทุกข์คุกคามยามเหยียดชีวัน เสสิ่งสุขสันต์จะฝันถึงมันยังยากเต็มทน เจ้าระทม ทับถมฉัน จนรำไป พระเจ้าองค์ไหน ไม่มีทางช่วยฉุดพ้น ในโลกคนหวัง ฉันมีแต่ความมืดมน ในโลกคนจน ฉันก็จนกว่าทุกชีวิต อ่อนใจหมดอาลัยในชีวิต ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะฝัน ไม่อยากจะมี ฉันอยากจะตาย อยากจะตายไปเสียที อยากตั้งฤดี จุดธูปอธิษฐาน เมื่อฉันตาย ขอให้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ จนคนสร้างขึ้นเป็นศาล เป็นที่เปลื้องทุกข์ไหว้กราบของคนทรมาน มีชื่อขนานว่าศาลเจ้า แห่งความระทม อ่อนใจหมดอาลัยในชีวิต ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะฝัน ไม่อยากจะมี ฉันอยากจะตาย อยากจะตายไปสักที อยากตั้งฤดี จุดธูปอธิษฐาน เมื่อฉันตาย ขอให้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ จนคนสร้างขึ้นเป็นศาล เป็นที่เปลื้องทุกข์ไหว้กราบของคนทรมาน มีชื่อขนานว่าศาลเจ้า แห่งความระทม เทพเจ้าแห่งความระทม โปรดทับถมฉันจนล่ำไป เพลงนี้นะครับคือมี story อยู่แน่นอนแล้ว เวลาผมหยิบเพลงมาร้องทุกเพลงมี story หมดอะ คือว่าอย่างที่ผมเคยเคยบอกกับครอบครัว เจ ซี นะครับว่าผมเนี่ยไม่ไม่มีครอบครัวเหลืออยู่แล้ว หัวเราะงี้หมายความว่าไง คือ ผมเนี่ยครอบครัวก็ไปอยู่บนตะวันหมดแล้วไปซื้อที่จองที่บนตะวันรอผมแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนของ คือตอนที่พ่อผมยังอยู่เอาว่าตอนที่พ่อผมยังอยู่อ่ะทำไมต้องพูดให้พอผมพูดจะซึ้งผมพูดซึ้งไม่ได้อ่ะ ผมเป็นคนที่ซึ้งไม่ขึ้นเหรอหรือว่าผมซึ้งไม่เป็นนะ ตอนที่พ่อผมยังอยู่เดือนนี้เป็นเดือนที่เป็นวันเกิดของคุณพ่อตอนที่คุณพ่อยังอยู่วันเกิดคุณพ่อก็คือห้าพฤษภาคมนะ ดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยเวลาที่ผมเปิดเพลงฟังผมก็จะมีความคิดถึงนึกถึงคุณพ่อก็คือเกือบสามปีแล้วที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้กอดกันบนโลกแห่งความเป็นจริงดังนั้นเวลาที่ผมเปิดเพลงทุกเพลงหรือว่าช่วงไหนที่ผมนึกถึงหรือว่าในช่วงก่อนนอนหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าตื่นนอนขึ้นมาใหม่ๆผมก็จะชอบเปิดเพลงที่ผมเคยได้ยินอยู่ในช่วงเวลาที่คุณพ่อผมยังมีชีวิตอยู่ เพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่สมัยที่ผมฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยผมจะได้ยินเพลงนี้คุณพ่อผมร้องอยู่ตลอดเวลาและพ่อผมก็จะชอบเพลงนี้มากและพ่อผมบอกว่า ในโลกใบนี้เนี่ยนะลูกเอ้ยหนูเชื่อไหมลูกลูกเชื่อพ่อไหม ผมอยากจะบอกลูกทุกบ้านว่าเวลาพ่อถามว่าลูกเชื่อไหมเชื่อพ่อไหมลูกลูกเชื่อไหมเชื่อไปก่อนเถอะ เชื่อไปแล้วมันจะไม่มีปัญหาเชื่อผมครับ แต่ถ้าบอกว่าไม่เชื่อเมื่อไหร่นี่เดี๋ยวพ่อไปอีกยาวเลยนะ ผมก็บอกว่ามันมีอะไรล่ะพ่อผมเชื่อพ่ออยู่แล้วนี่ผมฉลาดผมเป็นเด็กฉลาด พ่อบอกว่าในชีวิตคนเราเนี่ยเมื่อเราเกิดมามีชีวิตเนี่ยไม่มีทางหรอกที่เราจะพบเจอแต่ความสุขในทุกวินาทีถูกต้องไหมฮะ ชีวิตคนเราเนี่ยถ้าจะเรียกว่าเป็นชีวิตได้เนี่ยมันไม่ใช่ความสุขด้านเดียวมันจะต้องมีทั้งสุขและทุกข์ควบคู่กันไป แต่สุขและทุกข์เนี่ยมันจะมากี่เปอร์เซ็นต์อันนี้มันแล้วแต่ตัวบุคคลนะ เราเลือกความสุขให้กับชีวิตเราได้ฉันใด เราก็เลือกที่จะถีบความทุกข์ออกจากชีวิตเราได้ฉันนั้นครับ ดังนั้นพ่อผมบอกว่าเนี่ยถ้าพ่อตายไปนะลูกพ่ออยากจะมีศาลเจ้าเอาแล้วสิ วันนั้นผมฟังผมนึกใจผมแวบเลย พ่อจะตายไปเป็นเทพเจ้าหรอ เราต้องสร้างศาลเจ้าให้พ่อจริงๆ พ่อบอกว่าถ้าพ่อตายไปแล้วเนี่ยพ่ออยากจะมีศาลเจ้าให้ตรงกับเพลงนี้พ่ออยากจะเป็นศาลเจ้าแห่งความระทมให้ทุกคนที่มากราบไหว้เนี่ยฝากทิ้งความระทมทุกข์ไว้ที่นี่แล้วกลับไปพร้อมความสุขที่ได้รับกลับไปครับ ดังนั้นเพลงนี้เช่นเดียวกันนะครับการที่ผมหยิบเพลงนี้ขึ้นมาร้องเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนที่เปิดเข้ามาฟังเพลงนี้ ทิ้งความทุกข์ของคุณไว้ตรงนี้ไว้ที่อ้อมอกของ เจ ซี คนนี้ตรงนี้ค่ะ เอาความทุกข์ของคุณไว้ตรงนี้อ้อมอกผมตรงนี้ ได้ยินเสียงผมตกกล้ามอกผมไหมฮะทิ้งความทุกข์ของคุณไว้อ้อมอกผมตรงนี้ค่ะ แล้วออกจากเพลงนี้ไปด้วยความสุขและรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเหมือนอย่างที่เราเคยมีให้กันทุกวันทุกเวลาครับผม ไฮไลท์ประโยคเด็ดมีแค่ประโยคเดียวเมื่อเรา เมื่อเราต้องการที่จะมีความสุขเราเลือกหยิบความสุขให้ชีวิตเราได้ฉันใดเราเลือกที่จะถีบความทุกข์ที่อยู่ในใจเราออกไปได้เฉกเช่นเดียวกันครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณในการให้ทิปหน้าช่องตรงเลขที่บัญชีใต้ชื่อช่องของผมนะครับขอบคุณทิปจากทุกท่านด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกการกดชอบนะครับยกนิ้วโป้งนะครับเป็นสีดำๆตรงคำว่าชอบเบาๆหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณทุกการแชร์เพลงนะครับชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะคะขอบคุณทุกการแชร์ช่องบอกต่อช่องชักเชิญชวนเพื่อนของท่านนะครับให้เข้ามาแล้วเปลี่ยนคำว่าติดตามให้เป็นกำลังติดตาม ทุกท่านที่มาใหม่ๆทุกท่านที่เพิ่งเจอคลิปของผมใหม่ๆทุกท่านที่เพิ่งเจอคลิปของผมครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของท่าน คำว่าติดตามท่านลองกดเบาๆหนึ่งครั้งกดเบาๆหนึ่งครั้งผมขอร้อง ท่านลองกดเบาๆหนึ่งครั้งท่านลองเชื่อผมสักครั้งนี่ อยากจะเห็นผมทุกวันไหม อยากจะยิ้มกับผมทุกวันไหมอยากจะอยู่กับผมตรงนี้ทุกวันไหมกดคำว่าติดตามเบาๆหนึ่งครั้งให้เป็นกำลังติดตามนะผมขอร้อง ทันทีที่ท่านกดคำว่าติดตามเป็นกำลังติดตามเท่ากับเปิดประตูบ้าน เข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัว เจ ซี จาขอบครับ ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาน้องๆพี่ๆครอบครัว เจ ซี ที่อยู่กันมาตั้งแต่คลิปแรกและผลักดันผมมาจนถึงคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันเมตตาเอ็นดูผลักดันและให้การสนับสนุนผมเสมอมา ขอบคุณในทุกการอุปการะคุณในการฟังบนฟังซ้ำ การอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว เจ ซี ผมรักครอบครัว เจ ซี ตรงนี้ของผมทุกคน ผมรักครอบครัว เจ ซี ตรงนี้มากนะ ผมรักครอบครัว เจ ซี ตรงนี้มาก ครอบครัว เจ ซี ต้องรักผมด้วย อย่าทิ้งผมไปนะ ผมขอร้องนะ จะทิ้งเด็กคนนี้ กันไปลงจริงๆหรอ จะทิ้งเด็กที่น่าสงสารคนนี้ลงจริงๆหรอฮะ ผมยังไม่ทิ้งพ่อพ่อแม่แม่ครอบครัว เจ ซี ผมเลย ครอบครัว เจ ซี ต้องไม่ทิ้งผมนะ โอเคไหม ขอขอบคุณนะครับในการเมตตาผลักดันเอ็นดูนะครับและอยู่เป็นครอบครัว เจ ซี ด้วยกันกับผมตั้งแต่คลิปแรกมาจนถึงคลิปนี้ และยินดีต้อนรับและขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามใหม่ทุกท่าน ขอบคุณทุกการฟังวงฟังซ้ำการแชร์เพลงแชร์ช่องการบอกต่อช่อง ขอบคุณทุกการกดชอบ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เมตตาและอุปการะคุณให้ผมมาตลอดนะครับ ท่านใดที่ถูกหวยรวยเบอร์เมื่อวานก็เลขที่บัญชีในการให้ทิปอยู่ตรงนั้นลองนะครับ ห้าบาท สิบบาท สิบห้าบาท สิบเก้าบาท ยี่สิบบาท เก้าสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ลองเริ่มดูก่อน ลองสักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะมีความสุขเชื่อผมฮะ ลองดูฮะ ขอขอบคุณในทุกการอุปการะคุณจากทุกท่านในทุกช่องทางมาอย่างยิ่งใหญ่นะ โอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับผม See you again next time นะครับ เจอกันใหม่ในเพลงถัดไปนะครับ วันนี้ผมมีแทททูมาเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหม ผมกำลังแบบชอบมากเลย วันนี้ผมมีแทททูมามากเลยนี่มากมายมากมายนะครับ มันยังอยู่กับผมอีกหลายวันอีก สองสาม วันทุกท่านไม่ต้องมองว่าเดี๋ยวเพลงถัดไปมันยังลายนี้อยู่หรือว่ามันยังลายนี้แหละ ให้มันอยู่กับผมอีก สองสาม วันเถอะอย่าเพิ่งให้มันลอกผมเพิ่งติดมันเมื่อวานนี้เอง ให้มันอยู่กับผมอีก สองสาม วันนะครับ แทททูนะฮะ เราจะมีแทททูมาดูใหม่ๆนะครับ เรื่อยๆ แล้วก็ผมมีอีกสองช่องนะครับ ผมมีอีกสองช่องเดี๋ยวผมห้อยช่องไว้ให้นะ โอเคเนาะ เดี๋ยวห้อยช่องไว้ให้ตรง description โอเคไหมครับ ตามๆผมไปกันนะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆตามช่องตามช่องที่ผมจะให้ตรง description ไว้นะครับ ตามช่องผมไปแล้วกดกดเข้าไปเป็นครอบครัว เจ ซี กับอีกสองที่ด้วยกันกับผมนะ ตรงนั้นมีสิบกว่าคนยี่สิบกว่าคนเอง ผมเหงาเหงาอ่ะ ขอขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็ให้รอยยิ้มเสียงหัวเราะเป็นความสุขของทุกท่าน เพลงนี้นะครับ ท่านใดที่มีความทุกข์เอาความทุกข์ของท่านไว้ที่ผมตรงนี้ แล้วเก็บกลับไปแต่ความสุขนะครับ เก็บกลับไปแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะครับ แล้วเป็นครอบครัวของ เจ ซี เจ ซี ไม่ทิ้งพ่อพ่อแม่แม่ครอบครัว เจ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องครอบครัว เจ ซี อย่าทิ้งผมนะ See you again next time นะครับ ขอให้ความสุขสดชื่นสดใสทุกเวลาทุกวินาทีอยู่กับคุณทุกเวลาทุกวินาทีนะครับ Happiness be with you นะ Be healthy นะ สดชื่นสดใสสุขภาพแข็งแรงแจ่มใสยิ้มแย้มสดใสกับตัวเองทุกวันทุกเวลาทุกวินาที See you again next time นะคะบ๊ายบาย วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย See you next time นะคะบ๊ายบายนะ ยิ้มแย้มกันนะคะ